ลดโทษให้เชลซี แมนนิ่ง โอบามาทิ้งทวนก่อนสละตำแหน่ง เพียงไม่กี่วันก่อนที่จะสิ้นสุดวาระการดำรงตำแหน่ง ประธานาธิบดีบารักโอบามาได้ผ่อนผันโทษให้กับหนึ่งในบุคคลที่เปิดเผยข้อมูลลับของอเมริกา ในช่วงปลายปี 2009 เชลซี แมนนิ่งถูกกองทัพสหรัฐส่งไปทำงานที่อิรักในฐานะนักวิเคราะห์ข่าวกรองภาคเอกชน เธอได้รับอนุญาตให้เข้าถึงเครือข่ายข้อมูลลับ เชลซีได้ก๊อปปี้เอกสาร วิดีโอ บันทึกสงคราม และบันทึกลับทางการทูตมากกว่า 700,000 ไฟล์ ซึ่งนับว่าเป็นหนึ่งในการล้วงข้อมูลลับครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์อเมริกัน ไฟล์เหล่านี้ถูกส่งไปยังวิกิลีกส์และเผยข้อมูลทุกอย่างต่อประชาชน ไม่ว่าจะเป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชนของผู้ต้องขัง หรือการเจรจาต่อรองทางการทูตที่มีความสำคัญหนึ่งในข้อมูลที่รั่วไหลออกมาเป็นวิดีโอแสดงการโจมตีของเฮลิคอปเตอร์สหรัฐต่อกลุ่มผู้ก่อการร้ายในกรุงแบกแดดที่ส่งผลให้นักข่าวรอยเตอร์2รายเสียชีวิต เชลซีถูกตัดสินจำคุกเป็นเวลา 35 ปีในเดือนกรกฎาคม 2013 ในข้อหาละเมิดพระราชบัญญัติการจารกรรมและทำให้ข้อมูลของรัฐบาลรั่วไหล เชลซีซึ่งมีอายุ 29 ปีในขณะนั้นเดิมทีมีชื่อว่าแบรดลีย์เขาไม่พอใจเพศของตัวเองขณะที่อยู่ในกองทัพหลังจากการพิจารณาคดีเธอได้ประกาศข้ามเพศและเปลี่ยนชื่อไปเป็นเชลซี เชลซีต้องต่อสู้กับปัญหาสุขภาพจิตและได้พยายามฆ่าตัวตายขณะถูกจองจำอยู่ในฟอร์ต LEAVENWORTH ถึง2ครั้งเมื่อวันที่ 17 มกราคม ประธานาธิบดีบารักโอบามาประกาศลดโทษให้เชลซีจาก 35 ปีไปเป็น 7 ปี และเธอจะได้รับอิสระในวันที่ 17 พฤษภาคม 2017 เส้นทางสู่เสรีภาพของเชลซีช่างต่างกับเอ็ดเวิร์ด สโนว์เดนซึ่งเป็นที่ต้องการตัวในข้อหาคล้ายกัน เจ้าหน้าที่ทำเนียบขาวกล่าวว่าทั้งสองกรณีมีความแตกต่างกันเพราะเชลซียอมรับสารภาพและได้ผ่านขั้นตอนของกระบวนการยุติธรรมในขณะที่เอ็ดเวิร์ดเลือกที่จะหนีไปกบดานอยู่ที่รัสเซียประเทศที่เกี่ยวพันกับความวุ่นวายในการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐเมื่อเร็วๆนี้